วันต่อมา
ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้จุ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้จุ่นอยู่ในเมืองต้นถั่วครับ เมืองนี้มีผี zombie เข้ามาบุกรุกรานสร้างความเสียหายให้กับเมืองนี้ และจุ่นเป็นพระเอกจะมารักษาความสงบสุขให้กับเมืองนี้ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องคัดหาทหารต้นถั่วเก่งๆ เพื่อมาปกป้องที่นี่นะครับ และตาลุงคนนี้นะคะก็จะเป็นคนขายทหารต้นถั่วเก่งๆ ได้ที่ตรงนี้เลยอ่ะไอ้หนูจะเอาทหารกี่ต้น ก็เลือกทหารได้ที่นี่เลย โดยเฉพาะแกต้องมีขี้ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมหาขี้ให้นะครับ และต้นทานตะวันนี่นะครับเจ้าต้นนี้ก็จะโตเต็มวัยไม่ออกดอกไม่ออกผล ออกแต่ขี้ครับผม เราสามารถเก็บขี้ได้ที่ตรงนี้นะครับเพราะตาลุงขายถั่วชอบกินขี้ เอแล้วคันโยกนี่อะไรเปิดปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นน่ะว่าว่าเดี๋ยวดิโอ้โหขี้กระเด็น และเรานี่ก็เอาขี้นะครับมาแลกนี่เลยต้น ถั่วครับผม นี่ เราจะเอาทหารไปกี่ต้นก็เอานะครับโหโหรู้สึกว่า zombie บุกแล้ว อืม ก็เข้ามาดิครับ จุดจะปกป้องที่นี่เอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราวางต้นถั่วก่อนเลยนี่ที่เราซื้อมาสามหัวนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรานี่ไปวางดอกทองกันครับ ฉันไม่ใช่ดอกทอง ฉันคือต้นทานตังวาตังค่ะ เดี๋ยวตดใส่พร้อมขี้ซะเลยล่ะ โอ้โหผมกลัวแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาซื้อทหารต้นถั่วต่อเลยดีกว่าครับ นี่เราได้ทหารต้นถั่วมาอีกต้นหนึ่งแล้วครับ นี่วางไว้โชะโอ้โห ยิงไปเลยลูกพ่อสู้เขา โอเคแล้วเราก็มาดูดขี้ต่อครับ ดูดขี้ครับดูดขี้ โอ้ไม่ พวกเรากำลังจะตาย พวกเรากำลังจะตายใจเย็นๆครับตะลุงแก เดี๋ยวหัวใจวายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราซื้ออีกต้นหนึ่งดีกว่า นี่เพื่อให้ zombie นี่นะคะเดิน slow slow โอ้โห zombie มาเป็นฝูงเลยอะดูดิ เอาล่ะเราไปกวนเท้า zombie ดีกว่า เจ้า zombie เจ้า zombie นี่แน่แน่จริงก็เข้ามาเลย โอ้โห หน้า zombie นี่ โอ้โห ดูฟันดิ ไปแทะอะไรมันเนี่ยฟันหลอทุกตัวเลย โอเค จากนั้นเราก็นี่เลยล่อปืนใหญ่นี่เลย มากันเป็นฝูงนะ ปืนใหญ่ลูกพ่อสู้เขาสู้เขาเรามีทหารปืนใหญ่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะต้องมีนักเวทครับผม อันนี้ก็คือต้นถั่วนักเวทก็สามารถเสกทหารออกมานะคะ มาสู้กับ zombie เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้โห ถุยไปเลยพ่นน้ำลายไปให้สุดขีดไปเลยถุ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 ยไปเลยลูกพ่อ รู้สึกว่า zombie นี่เข้ามาไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วเรามาวางต่อกันเลยดีกว่านี่ก็คือต้นถั่วอีกต้นหนึ่งครับผมนี่แหละวางไว้ตรงไหนดีล่ะ เออ เอาวางเจ้าตัวนี้ดีกว่านี่นี่ก็คือเจ้าต้นถั่วกระบองเพชรครับผมเอาล่ะถุยไปเลยลูกพ่อตอนนี้ต้นถั่วของจุ่นเนี่ยปกป้องเมืองนี้แบบสุดชีวิตเลยครับอ่ะนี่เลยต้นพืชกินผีอ่าเป็นไงถุยไปเลยโอ้โห รู้สึกว่า zombie เนี่ยมาบุกไม่ได้เลยครับเราสร้างทหารที่โหดจัดประหลัดบอกทั้งอำเภอก็ยังบอกว่าโหดดูดิ นี่จุ่นได้ต้นถั่วมาอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับเจ้าต้นนี้มีสามหัวด้วยกันโอ้ยิงทีแรงมากเลย เอาล่ะจากนั้นเดี๋ยวเราก็วางต้น ข้าวโพดต่อเลยนี่เจ้าต้นข้าวโพดนี้ก็จะเป็น ทหารปืนกลครับผมโอ้ดูดิ zombie แน่จริงก็เข้ามาเลยพวกเราจะไม่กลัวและจะปกป้องเมืองนี้เท่าชีวิตนี่นี่ท่านผู้ชมจูนได้มาอีกต้นหนึ่งแล้วครับนี่ก็คือ ต้นถั่ว นักบินนั่นเองนี่เดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่วางแล้วก็จะเหมือนนี่เลยเหมือนเครื่องบินเลยครับนี่เราก็มี ทหารอากาศเรียบร้อยแล้วจากนั้นนี่เราก็วางนี่เลยต่อไม้ครับต่อไม้เหมือนรถถังชั้นดีเลยครับผมนี่ อ่าบุกเข้าไปเลยลูกพ่อถอยเข้าไปโอ้โห zombie เกิดไม่ทันแล้วเนี่ยอ่ะเราไปช่วยต่อดีกว่าก็มาดิครับเข้ามาเลยจะเป็นฝูงก็มาโอ้โหตีเจ็บเฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยพ่อด้วยช่วยช่วยจุ่นด้วยนี่นี่แน่โอ้ยสู้ไม่ไหวแต่เราอยากเปรี้ยวก็มาดิครับก็มาดิครับนี่เป็นไง เออ เอาชอบนี่แน่ เอาล่ะจากนั้นเดี๋ยวเรามาวางต้นถั่วต่อเลยนี่เราก็จะมาวางต้นถั่วนะคะแล้วก็นี่เลยครับท่านผู้ชมหัวเห็ดครับผมนี่มีตั้งหลายเห็ดแน่ดูดิเห็ดตาบอยู่ถอยเข้าไปเลยโอ้สุดยอดเลยแล้วก็ได้สร้างทหารที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับและก็ปกป้องเมืองนี้ได้สำเร็จอย่างแน่นอนดูดิทหารจัดการ zombie ตายไปทีละตัวในที่สุดโจรก็ชนะ ปกป้องเมืองนี้ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ